สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้พาไปกินร้านอาหารมิชลินสนานวันนี้จะพามาร้านที่แบบวิวมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับมิชลินสองดาวที่เมืองพอร์โตโปรตุเกสไปดูกันได้เลยค่ะ เอฟ ซี ไปละ เอฟ ซี อีดอกทางเข้าร้านอาหารดูดิปัวมากมามิชลินสองดาว ว้าว โอ้ that's good.
Never go wrong.
Yep.
But still, if twenty-one can be too long, we can do it shortly. We can do it in twelve or even six plates.
อืม
Then on that two cases, our chef gives a little help. It means that he will show us how
อ่า
And we do that way is just to save your experience so you can make as well the famous graduation of the
โอเค บนเมนูจะมีแปะสาหร่ายไว้ด้วยนะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ที่ปอร์โตเนี้ยผลิตสาหร่ายที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะ ก็เก๋ดี ตลกดี อันนี้มันจะมีราคานะครับ เมนูมันจะมีหก หกคอร์ส สิบสองคอร์ส แล้วก็ยี่สิบเอ็ดคอร์ส เอ็ดคือกินหนักมากทุกวันเนาะ ก็เลยเอาแค่ สิบสองคอร์ส
With the, our gastronomic experience with a memory. This was the breakfast of the chef in his grandma's house, a toast with lardo.
คอร์สแรกนะครับ ขนมปังกับเนยที่เสิร์ฟมาสีเขียวน่ากินมาก ขนมปังคอร์สแรกนะครับ โฟคาช่ากับเนย ซีวีทเนย ก็ว้าวแล้วอะนี่ อืม ขนมปังมีความเนย มีความแบบมัน แล้วก็ seaweed butter อร่อยมาก
Our sea urchin creme brulee.
อื ม
The corn, decorative, you can taste one or two pieces, but uh, won't bring nothing.
ซีฟู้ดทาโก้เขาบอกให้กินกับมือนะครับ แล้วก็ sea urchin ให้กินกับช้อนทาโก้นะครับ Enjoy baby.
Bon appetit.
อืม หืม อร่อยมากอีสัตว์ ทาโก้มีความหวาน ไอ้ข้างในมีความเปรี้ยวเผ็ดดีมาก It's very good เนอะ combination
Mm. Mm.
wow factor Sea urchin นะครับ
Mm. Very sea urchin.
หอยเม่น อร่อยมาก สดมาก ดีงาม creamy แล้วก็มีความ salty วันนี้ดื่มไวน์ขาวของประเทศโปรตุเกสนะครับ อาบารินโย มันเป็นเออองุ่นที่ผลิตใน common ในประเทศสเปนเหมือนกันนะ ยุโรปใต้ อร่อยมาก ผลิตแค่ประมาณ two thousand bottle right?
Less.
Less than two thousand bottle per year, so very limited อร่อยมาก แล้วดูกับวิวอย่างเงี้ย คือกินอาหารสองดาว แล้วท้องฟ้าสีเนี้ย ไล่สีอย่างเงี้ย สีอย่างนี้จริงๆของ
And finger food, the clam of Pato. It is to break it and dip it in mayonnaise from garlic and coriander. Mm. Enjoy it.
ทานทูน่าทาท่านะครับ คอร์สที่สามอืม Come with the
Oyster.
mussel เนาะ
Oyster.
Oyster อื
Mm-hmm.
ม อืม
Very good.
Oyster กับทูน่าทาท่าเขาบอกมันเป็นหอยให้ทำให้แตกแล้วก็จิ้มกับมายองเนสนะครับ เดี๋ยวลองดู มีเส้นหืมอะไรอ่ะ สาหร่ายเค็มชิบหาย How to do it? Break it.
And break it, and then I think you want to put the sauce.
อ่าเขาบอกให้ทำให้มันแตกนะครับ อย่างนี้ แล้วก็จิ้มมายองเนส
Mm.
อย่างนี้ กรอบเค็มมัน texture ดีมากอีดอกอร่อยมาก
I don't sell it all. I only say a few things just
โอเค
for you to find the, the flavors.
โอเค
Okay.
Octopus cream with curry and coconut. <gasps> อุ้ย Can I eat the whole thing or just one?
Yep. Well.
Yeah. อืม
Mm.
อืมอืม Good, thank you.
Thank you so much.
เหมือนกินแกงปูน้ำยาปูที่ภูเก็ตอะแต่ไม่เผ็ดเลิศหัวชะนีหล่อนะเนี่ย
But I will ask you a favor to take the skin of the sea bass with your hand
อืม
and eat it before I finish with the sauce, if you don't mind.
โอเค
Yes?
Obrigado.
Now I will finish
อืม
with the plankton sauce
อืม
that will bring some
Very good. ปลากระพงกับ plankton sauce นะครับ plankton sauce อุ้ย sea bass texture very good นะ
Mm. Mm.
อืม
Mm.
ว้าวปลาหวานมาก The fish is super sweet. The sauce is salty but very good with the fish. หืมปลากระพงเนื้อแน่นสดมาก หวานหวานตัดกับซอสเค็มๆดีมาก
To open are the better.
อ๋อ อ่า
So this one will be great. <laughs>
The
So we have scallop
scallop.
embraced by tapioca. In two moments I will finish. The first one, a lemon vinaigrette that will bring some acidity.
อืม
And then some chorizo powder that will bring some crunchiness.
Chorizo.
อ่า chorizo
Exactly. Very typical in Portugal <laughs> and in Italy too.
อ่าโอ เค นี่นะครับ scallop หอยเชลล์เมื่อกี้เขาเอา lemon vinegar มาทาแล้วก็ chorizo นะครับ ที่เป็นเหมือนเป็น bacon bit เนาะกินหอยเชลล์อุ้ยอีดอกร้อนมาก อืมว้าวอืมเหมือนเป็น potato salad แต่มันทำในรูปแบบของสาคูอะเอาสาคูมาทำเป็น potato salad อร่อยมาก อืม ว้าว อืม Super fucking sweet very good อร่อยมาก wow factor อันนี้
From Portugal, our red mullet from Bahia of Setúbal. From Brazil, mandioca, caju, and coconut. Enjoy.
นางบอก two country meeting นะครับ มี red mullet จากโปรตุเกสแล้วก็ไอตัวที่เหลือจากบราซิล ฟังไม่ทันว่ามันคืออะไร
Manioc and cashew.
อ๋อมันโยกมันโยกเหมือนเป็นมันฝรั่งอ่ะ อืม อืม ไม่ค่อยชอบกินในคอนเน่อะแต่ว่าโอเคอร่อยอยู่ปลาอร่อยมากแต่ว่าไอตัวมันหยกอะเฉย
Heaven dish, in this case, stone bass. Enjoy.
ๆอ๋อ Obrigado
Mm.
โอ้ยหอมมากอะหอมแบบเครื่องเทศหอมแบบผักหอมแบบสวนเหมือนเป็นปลาเลยน่ากินมากเฮ้ยจานนี้อร่อยมากเลยนะมีความเป็นห่อหมกมีความเผ็ดๆนิดนึงอะอร่อยอร่อย
Thank you so much.
เดจาวู
Be careful. Oh.
โอ้โอ้
So uh, this is um, looks the same, but not the same. Lemon and coconut.
โอเค
Enjoy.
Beetroot and cheap cheese. I hope you enjoy it.
ชีสชีสบีทรูทวานิลาเป็นชีสชีสบีทรูทนะครับแล้วก็วานิลาอุ้ยหอมมาก Smell so good อืมอร่อยมากไอตัวเนี้ยมันเหมือนเค้ก เอส แอนด์ พี เลยอะแล้วก็จุ่มกับครีมแล้วก็แยมอร่อยมากๆ very good เนาะ
Very good. The ice cream as well.
อืมดิฉันเย็ดไอศครีม very good what kind of ice cream อะ
I think it's um uh, sheep, sheep yogurt, yeah.
โยเกิร์ต มั้ง Dessert เกินคาดอร่อยมากโคตรอร่อยเลยอืม and the texture of meringue
Mm. Crispy one is honey, apricot on the puree, the ice cream we did it exactly with a lime, glazed as lime. Enjoy. Okay.
Obrigado
Apricot.
บวยอืม มีเจลาโต้ด้วยนะครับ ซอเบต์ หืม เหมือนกินไอติมกับธัญพืชแล้วก็เค้กอร่อยมาก โอ้ I love sweet Petit four car.
We will start with tartlet chocolate
อือฮึ
and the madeleine. Then we have a cup of chocolate with gooseberry, sherry gummy and truffle, cacao and caramel.
Alright. Oh,
Oh, sorry.
it's okay. It's okay. Petit four ช็อกโกแลตน่ากินมาก คนขับ Uber ได้ปะ โอ้ยโรแมนติก Fine dining.
Thank you very much. Enjoy.
Obrigado. More drink. Oh my lord. จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาไปทานร้านอาหารที่ปังที่สุดในเมืองพอร์โต วิวพันล้านมาก แต่ยังไม่จบเท่านี้ คลิปหน้าเอจะพาไปเที่ยวหนึ่งในเมืองที่เอชอบที่สุดในทวีปยุโรปนะครับ ก็คือเมืองพอร์โตประเทศโปรตุเกสไปดูบรรยากาศกันเลย ไม่ได้เที่ยวธรรมดานะ เที่ยวทริปนี้ปังมากเพราะมากับแฟนนะครับ โรงแรมก็ที่สุดร้านอาหารก็ที่สุด ทุกอย่างที่สุดวิวแสนล้านเหมือนเดิมนะคะ ดูเอาเองนะคะ ไม่อยากพูดมากดอกทองนะคะ แล้วเจอกันนะคะ เอฟ ซี love นะทุกคน วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ bye ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ